เพราะเป็ดหรือไก่นะคะเราใช้กับสัตว์ปีกทั้งฟาร์มเลย ค่ะแต่ว่ามันจะมีการปรับเนาะ ปรับสูตรค่ะเราจะมีสูตรอันนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่เราใช้ค่ะคุณครูเดี๋ยวคุณครูสอน
ก็
อันนี้สามารถดูได้ค่ะ ได้ค่ะคุณค่ะ
มัน
ค่ะ
เป็น
ค่ะ มีแอบมีไม่พอคุณครู ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ใช้กล้องถ่ายเอาก็ได้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าแอบมียัง อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่เราใช้ค่ะ
มาคุณเดือนถ่ายคุณเดือน
จริงๆคุณครูสามารถนำไปปรับใช้ได้
รีบไปดูกัน
คุณครูไทยลงไลน์กลุ่มเลยก็ได้ค่ะ
นะคะ แต่ว่า
นี่ไง
ค่ะ
เอาสักกำ
นี่นะ
ทีนี้เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละตัวเนาะตัวไปข้าวค่ะหลักๆถ้าเป็น
เออแม่น
ตัวสารอาหารที่เราใช้เป็นหลักเป็นพลังงานหลักเนาะค่ะก็จะเป็นตัวปลายข้าวก็จะเป็นส่วนที่มีพลังงานค่ะแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น ให้โปรตีนสำหรับเราใช้ปลาป่นแล้วก็มีข้าวโพดด้วยบางส่วนนะคะกากถั่วเหลืองนะคะ ค่ะกากถั่วเหลืองวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราจะเน้นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ในเมืองน่านนะคะเนื่องด้วยราคาขนส่ง นะคะเราก็จะต้องสูญเสียค่าขนส่ง ยกเว้นตัวนี้ปลาป่นค่ะแต่ปลาป่นเนี่ยก็คือ เขาจะให้โปรตีนค่อนข้างสูง ข้อดีของเขาให้โปรตีนสูงแต่ว่ากว่าจะขนส่งจากทะเลมาถึงเรา มันนานตอนนี้ ในแผนกสัตว์ปีกกำลังพยายามจะหาตัวอื่นมาทดแทนปลาป่นนะคะ
ปลาน้ำจืดได้ไหม น้ำจืดมันไม่สูงเท่าปลาทะเลไม่ใช่ปลาอะไรค่ะ
ค่ะใช่ ที่มันจะเป็นพวกเศษปลาแล้วก็เอามาป่นนะคะคุณครู
ถ้าปลาน้ำจืดได้ไหม
เป็นปลาเป็ดครับปลาเป็ดตัวเล็กๆนะฮะ
ปลาบ้านเราเนี่ย
ในทะเล
<coughs> ปลาน้ำจืดเนี่ยยังไม่เคยมีทดลองจริงๆค่ะแต่อันนี้มันเป็นผลพลอยได้จากการที่เขาไปทำประมง ค่ะก็คือเขาเอาปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยคัดออกไปขายเนาะตามออเดอร์ทีนี้มันจะเหลือพวกลูกปลาตัวเล็กๆตัวน้อยๆค่ะปลาซิวปลาสร้อยปลาเป็ดอย่างที่อาจารย์เขาว่านั่นแหละค่ะแล้วเขาก็เอามาป่นรวมกัน
อืม อืม ที่เขาไม่ซื้อ ราคาถูกอ๋อ
ค่ะแล้วก็มันจะมีการหมักกับเกลือนิดหน่อยเนาะมันก็เลยกลายเป็นปลาป่นอย่างที่เราเห็นค่ะ ทีนี้จริงๆมันก็จะมีส่วนนี้คุณครูรู้ไหมคะว่า premix คืออะไร
ใช่ค่ะ
premix
แต่
ส่วนอื่นคุณครูอาจจะรู้จักกันหมด
เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณครูบางคนอาจจะสงสัยว่าใช้ปลาป่นที่ใส่ในตำมะม่วงอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะเป็นปลาป่นไม่ใช่เนาะคนละอย่างใช่ไหมคะไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
premix ค่ะ บดใจ บดใจบดใจ
ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปลาย่างแล้วปลา
ไม่ใช่
ปลาย่าง
ป่นนะครับ
ไม่ใช่ปลาย่างแล้วนะ
เปลือกหอยเปลือกหอยนี่ก็ไม่ใช่หอยที่
ค่ะ
หอยขมแกงอะไรคะนั่นอ่ะ
เรา
เปลือกหอยนี่คือจะเป็นพวกหอย
หอยบ้านเราหอยแกง
ทะเล
กลาบหอยทะเลค่ะ
อ๋อ
ทะเลมันจะหอย
จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัว
เดี๋ยวเอาหอยนี่เอาแกง
ก็จะไปตำ
เปลือกหอยนะคะเรายังมีไดแคลเซียม
เอาแกงหอยเสร็จกับมันป่น
ซึ่งทั้งสองตัวนี้ค่ะเป็นแหล่งของแคลเซียมสำหรับ
เอามาต่ำนะ
สัตว์ปีกค่ะ
หอยขมก็ได้นะ
แต่ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันคือจริงๆอ่ะให้คุณภาพได้ทั้งคู่เนาะ
บ้าแหมของไปล้ำรถ
กำนี่ไหตำหอยอย่างก็
แต่ว่าถ้าพูดถึงราคาเปลือกหอยจะถูกกว่า
หอยแครง แมลงภู่ได้ก็
แมลงภู่
ค่ะแล้วก็เปลือกหอยเนี่ยก็ได้ฟอสเฟตมาในตัวอยู่แล้วด้วยเหมือนกันเลยเหมือนไดแคลเซียมฟอสเฟตแต่ตัวนี้จะเป็นสารสังเคราะห์นะคะเรามาพูดถึงวิตามิน
ขอบริจาคเปลือกหอยแมลงภู่
พูดถึงเฉลยไปแล้วว่า
พรีมิกซ์
พูดถึง premix ก่อน premix คืออะไรอ่ะถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกสารผสมล่วงหน้า เนาะทีนี้เจ้า premix เนี่ยเป็นสารผสมล่วงหน้าเราเอาอะไรมาผสมบ้างคุณครูลองทายดูที่เฉลยไปตัวหนึ่งแล้วอะ
วิตามินจากอะไร
วิตามินแล้วอะไรอีกคะ
แร่ธาตุแร่ธาตุ
เชื่อม
แร่ธาตุ การบอกคำตอบครับ
<laughs> มีพายกระซิบด้วยอ่ะแร่ธาตุเนาะสารผสมล่วงหน้าเนี่ยคือจริงๆถ้ามันก็คือจะเป็นวิตามินแร่ธาตุนะคะทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องใช้เป็น
แร่ธาตุ
นี่เป็นคณะดูงานจาก
ในรูปของ premix เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
โรงเรียนเชียงกลางนะครับมัธยมเชียงกลางมาดูงาน
สัตว์ปีกอะค่ะสัตว์ทุกชนิดเลยเขาอะต้องการวิตามินแร่ธาตุเนาะแต่ว่าในสารอาหารอื่น
ใน มทรล้านนาน่านของเรานะครับ
ในอย่างอื่นมีไหมในวัตถุดิบอื่นมีหมดค่ะแต่ว่าไม่เพียงพอ
ดัน ในฟาร์มแรกที่ท่านอาจารย์ท่านสนใจก็คือทางแผนกสัตว์ปีกของเรานะครับ
กรณีที่เราใช้ premix เนี่ยเนื่องจากว่า
ตอนนี้อาจารย์กำลัง
วิตามินกับแร่ธาตุค่ะเขาจะมีจริงๆอะตอนเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งวิชาเลยนะ
อาจารย์สุภมาศนะครับ ทวีธนกิจกำลังบรรยายในเรื่องของ
ในการคำนวณเอาวิตามินแร่ธาตุมาใส่รวมกัน
วัตถุดิบอาหารสัตว์ต่างๆ ในโรงผสมอาหารของสัตว์ปีกของเรานะครับ
เพราะว่ามันจะมีการกดทับอะไรเรียกว่าอะไร มีการกดการออกฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะมันต้องคำนวณเยอะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการผลิตออกมาเป็นรูปของ premix ให้คุณครูได้ใช้ได้ง่ายๆ ค่ะ อย่างสูตรที่ให้ไปเนาะเป็นตัวอย่างแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาไปใช้อะค่ะเราจะปรับตามอนุภาคของอาหาร หรือวัตถุดิบอาหารอันนี้ถ้าคุณครูอยากได้ต้องมาไว้มาเรียนกับเรา
อันนี้
เชิญผมเชิญ
อ่า
premix นี่ซื้อได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
premix นี่จริงๆซื้อถ้าพูดถึงซื้อวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยค่ะสามารถหาซื้อได้ตามร้านอาหารสัตว์ทั่วไปเลย
อ๋อ
ในเมืองน่านเนาะเราสามารถซื้อได้หมดเลยค่ะ
แต่จริงๆอย่างปลายข้าวอย่างข้าวโพดป่นเนี่ยเราซื้อตามชาวบ้านก็ได้นะตามโรงสี
ค่ะ ใช่ซื้อกับชาวบ้านก็ได้ค่ะ
เล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยใช้แทน
อืม
ใช่ใช่
ได้ครับไม่ต้องไปหาไกล
ค่ะแล้วก็ไม่แพงด้วยเพราะว่าถ้าซื้อร้านวัตถุดิบเขาก็จะบวกต้นทุนอยู่
นะครับ ครับ เขาบวกกำไรไปอีก
ใช่ใช่
<laughs> เราไปซื้อกับชาวบ้านที่เขาสีข้าวเนี่ยจะถูกลงนะครับอาจารย์
ค่ะอย่างตอนนี้ก็จริงๆข้าวโพดเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดนะคะคุณครูถ้าคุณครูสนใจรายละเอียดต้องคุยกันลึกเลยยาวเลยจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ถนัดเรื่องโภชนะมากๆเลยเป็นคนออกสูตรให้ทุกสูตรเลย
อืม อืม
ค่ะมาปรึกษากันได้ค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณครูมีอะไรสงสัยไหมด้านหลังที่คุณครูเห็นเนี่ยค่ะก็จะเป็น มีทั้งเครื่องผสมอาหารทางนี้นะคะอันนี้เป็นเครื่องบดข้าวโพดอาจจะมีอายุนิดนึงแต่ยังใช้งานได้ดีค่ะคุณครู
อืม ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยคือสามารถทำงานให้เราได้ทุกวันนี้เราก็ผสมอาหารก็ใช้เจ้าเครื่องนี้แหละค่ะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องผสมอาหารแนวตั้งนะคะก็คือผสม ใช้แนวตั้งแล้วก็ใช้วิธีวนอาหารขึ้นไปแล้วก็คลุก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 อย่างนี้ค่ะเพื่อผสมอาหารแนวตั้งแนวนอน
อืม
ค่ะ
ยากครับอาจารย์ครับ
จ๋า
พอดีเราอยากลดต้นทุนการซื้ออาหารหัวอาหารเนาะสำเร็จรูปอะ
ค่ะค่ะ
เราสามารถจะใช้อาหารอื่นไปผสมได้ไหมอย่างเช่นว่าข้าวโพดป่นบ้างรำละเอียดบ้าง
แนะนำอย่างนี้เลยถ้าคุณครูอยากลดต้นทุนปริมาณเยอะเนาะ
จะแนะนำ ครับผม
ผสมเองเลยค่ะการผสมเองเนี่ยเราสามารถควบคุมต้นทุนได้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยคุณครูจะรู้เลยว่าอย่างข้าวโพดอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์หมิงบอกไปว่าของเราใช้โลละ10แต่คุณครูอยู่ใกล้ชาวบ้านกว่าเราคุณครูอาจจะสามารถซื้อได้ในโลละ5หรือโลละ2 บาทเนี้ยค่ะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะสามารถนำมาเรียกว่าอะไรมาฝึกฝีมือได้ด้วย เด็กๆก็จะทำเป็นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไปสอนในการมันจะมีเทคนิคการผสมเนาะเราจะเอาส่วนน้อยๆมาผสมกันก่อนต้องมีเทคนิคการผสมไม่งั้นมันจะกระจายไม่ทั่วถึงอย่างคลินิกที่บอกว่ามันเป็นแบบวิตามินคือถ้าเทียบเป็นหน่วยอะค่ะคุณครูมันไม่ถึง1ช้อนชาเลยนะ ค่ะมันไม่ถึง1ช้อนชาต่อการผสมอาหาร100กิโล ค่ะใช่ค่ะถ้าเทียบเป็นหน่วยก็คือเขาใช้หน่วยเป็น IU ค่ะคุณครู
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นนี่มันน้อยกว่า1ช้อนชาอยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนจะทำเนี่ยไอ้วัตถุดิบอื่นเนี่ยพอมี
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปลาป่นกับเปลือกหอยอย่างเนี้ยเราสามารถ
อ่านโรงเรียนไปเลย
สั่งได้
คุณครูไม่
สั่งได้จาก
ต้องเอาตามนี้ก็ได้ค่ะคุณครูเอาจริงๆนะบอกเลยว่าเราสามารถปรับทุกอย่างขึ้นลงได้ตามสิ่งที่เรามีค่ะ
อ๋อ อื
อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆว่าเราใช้แบบนี้ถ้าคุณครูไม่มีปลาป่นคุณครูอาจจะมาเน้นหนักที่กากถั่วเหลือง
ม อืม อืม
หรือวัตถุดิบอื่นที่คุณครูมีในท้องถิ่น
อ๋อ
ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากงานเนี่ยอยู่ที่งานวิจัยใช่ไหมว่าเราอยากจะทดสอบ
ใช่ขึ้นอยู่กับการทดสอบค่ะคุณครูว่าคุณครู
ต้องทดสอบเนาะ
ได้ละหอย
อยากจะลองอะไร อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์หมิงแนะนำไปเรื่องมะไฟจีนเนาะอันนั้นคือการใส่ top up top up คือการที่เราผสมอาหารมาแล้วแล้วก็มาโรยด้านบน ค่ะแต่กรณีที่ถ้าคุณครูไม่มีอะไรสักไม่มีบางอย่างไม่มีบางอย่างคุณครูสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะแต่คุณครูต้องทราบคุณค่าทางอาหาร ซึ่งถ้าเกิดว่าจริงๆมันจะมีเล่มที่บอกเนาะเล่มเขาเรียกว่าตำรา NRC เป็นตำราส่วนกลางค่ะที่บอกคุณค่าทางอาหารคร่าวๆค่ะ คุณครูสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยฟักทองอะไรอย่างที่พี่เขาว่าก็ใช้ได้ นะคะ แต่ว่าใช้รูปแบบไหนอันนี้เราต้องคุยกันอีกที เพราะว่าถ้าอาหารไก่มีความชื้นสูงนะคะมันจะทำให้เก็บได้น้อยเก็บได้แป๊บเดียวค่ะแล้วก็ไก่จะได้น้ำเยอะคุณค่าทางอาหารก็จะลดลง ค่ะ ประมาณนั้นค่ะคุณครู
มีแต่ว่าไก่เนื้อไก่ไข่ธรรมดาอยู่ที่ว่าเขาเลี้ยงไก่แบบไหนแล้วก็อาหารแบบไหนเหมาะ
ใช่ ใช่ ถ้าอย่างสูตรที่คุณครูเห็นนะคะคุณครูลองสังเกตดูเนาะ
ไก่ เอาหยวกให้กินง่าย มีหยวก
premix เนี่ยค่ะแต่ละตัวเนี่ยเราจะไม่ให้ขาดเพราะว่า premix เนี่ยมันเป็นวิตามินแล้วก็แร่ธาตุพื้นฐานเนาะซึ่งถ้ามันขาดไปอะค่ะมันจะมีผลต่อการดูดซึมสารอาหารอื่นหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ ต้องให้ครบ
ค่ะ
เอิงเนาะ
ก็จะใส่เป็นสูตรพื้นฐานไว้เนาะเปลือกหอย
เลี้ยงตัวเลี้ยง
ก็ใส่เท่านี้แต่ถ้าเป็นไก่ไข่นะคะหรือไก่สาวที่กำลังให้ไข่เนี่ยเราก็จะเพิ่มเจ้าไดแคลเซียมฟอสเฟตเข้าไปหน่อย
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะต้องให้ไข่กับเราเนาะคุณครู
เจ๊ง
ทีนี้การให้ไข่อะค่ะถ้าไม่มีเปลือกไข่ใช่ไหมคุณครูคิดว่าไข่เปลือกหนาหรือ peak สุด35แต่ทีนี้เริ่มลงแล้วแต่เขาจะยังให้ไข่ได้จนถึง1ปี เนาะหลังจากนั้นมีไหมมีไข่ค่ะแต่น้อยลงมากวิธีที่จะคุณครูอยากได้ไข่เพิ่มใช่ไหม
ใช่มาเขาอะไป ใช่เหรอ
<laughs> คุณครูต้องทำให้เขาผัดขนค่ะ คุณครูต้องกระตุ้นการผัด
อืม
เป็นรอบเนาะการปัดของรอบเนาะ
ขนของเขา
ไม่รู้
ทีนี้การผัดขนในวิธีธรรมชาติอะค่ะ
ลงนก
ใช่ฮะ
ไม่ได้ช่วยให้ไข่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราบังคับให้ผัดขน
อืม อืม
แต่จริงๆอาจีไม่อยากสอนคุณครูเลยมันผิด welfare
ทำยังไง
<laughs> เอางี้เอาวิธีที่ถูก welfare เนาะให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนะต่ำประมาณ1สัปดาห์ค่ะ 1-2 สัปดาห์
อืม อืม
ค่ะจริง
อ๋อมันขาดสารอาหารแล้วมันก็จะผัดขน
น้อง น้องนึกว่าลองไม่ลอง
ๆใช่ค่ะคุณครูพอเขาผัดขนปุ๊บเรากลับพอขนเขาเริ่มร่วงเนาะเรากลับมาให้อาหารที่มีคุณค่าทางอาหารตามปกติ
สามคนกับตัวนก
ค่ะเหมือนเราอดอาหารนะแล้วถึงเวลาเราก็
อืม
เหมือนหอม
จะหิว
อืม
หอมเลย
ทีนี้พอ
โยโย่โยโย่เอฟเฟกต์
เขาเริ่มกลับมากินนะคะเขาจะกลับมา
อืม
peak อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะแต่มีข้อจำกัดว่าคุณครูไม่ควรทำหลายรอบ
อีดู
<laughs> ไม่ควรทำหลายรอบค่ะเพราะว่าเขาก็มีร่างกายคือช่วงที่อดอาหารร่างกายเขาจะ
ทรมาน
หยุดทุกอย่าง
ใช่
อาจจะหยุดไข่ไปเลยช่วงนั้นนะคะแล้วก็เขาจะเหมือนเกิดการ รีร่างกายใหม่ reset ร่างกายใหม่แล้วก็จะใช้เวลาหลังจากนั้นประมาณหลังจากที่เราเริ่มกลับมาให้อาหารใหม่ประมาณ3สัปดาห์เนาะก็จะเริ่มกลับมาไข่อีกครั้งค่ะก็จะให้ฟองใหญ่เท่าเดิมแล้วก็ peak ด้วยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะลงเร็ว
ใช่
อาจจะลงเร็วหมายถึงปริมาณจะลงเร็วก็คือ peak แค่ไม่นาน ค่ะ
แสดงว่าเราต้องสังเกตก่อนว่าพอมันจะหมดไข่นี่
เรา
เราก็ต้องหยุดอย่างนี้เหรอหรือว่า
ปกติถ้าเป็นงานวิจัยเนี่ยค่ะถ้าเป็นงานวิจัยนะคะคุณครูที่ทำในกรณีนี้เนาะที่ทำแบบนี้เลยเนี่ยเขาจะทำตอนที่ไก่อายุประมาณใกล้ๆปวดก็คือ50สัปดาห์ขึ้นไป
จดไว้ก็ได้เนาะ ว่ามันอายุเท่าไหร่แล้ว อืม
ค่ะ ปกติแล้วไก่ปลดถ้าไก่ไข่ปลดเนี่ยจะปลดที่56 54หรือ56สัปดาห์อันนี้แล้วแต่ฟาร์มเนาะค่ะแต่ปัจจุบันเขาก็จะเลี้ยงได้นานขึ้นด้วยสายพันธุ์ที่ได้รับการปรับปรุงนู่นนี่นั่นแต่ถ้าสักตอนนั้นที่ส่วนตัวแต่ทำเองเลยก็คือประมาณ54สัปดาห์ค่ะเริ่มทำ เนาะแล้วก็มันก็กลับมาพีคตอนประมาณ70กว่าสัปดาห์ ช่วงนั้นคือขึ้นพีคเนาะขึ้นพีคให้ไข่กลับมาเต็มที่ 80% 90% ค่ะ ก็เป็นธรรมชาติของเขาเราบังคับให้เขาทำตามธรรมชาติ ก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณครู ครูถามอะไรเพิ่มเติมถามได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆแล้วถามไปเรื่อยๆก็ได้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปก็
ค่ะไหนคะที่
มันมาไหน
นี่กันนี่เป็นโกงเขา
นี่พอตัวติดเท่ามันเป็นเหม็นไก่
เดี๋ยวกัน ถ่ายรูปไปให้ลูก
ไก่ชื่อไก่
ไก่สวยงาม
แต่กันได้
ฟังตั้งแต่เป็นแกนออกมาเลยนะคะ เขาซื้อไข่กันมา ค่ะแล้วเขาฝัก แกนละ100ค่ะซื้อมาแกนละ100 บาท
แกนร้อย
แต่เขาเลี้ยงขนาดนี้ค่ะ700 800ลูกเนี่ยเอาแล้วกับ1,500
นั่นก็เพราะว่ามัน
เอาไปเลี้ยงโรงเรียนเขาเขามาดูงานลูกเขาไปไก่สวยงาม
ค่ะ
ตัวเนี่ย
ไก่ทั่วไป แกนละ100 บาทค่ะฝักเอา
ปุ้นตัวปุ้น
ฝักในตู้ฝักนะคะ
ไก่เขาต้อง
ฝักขายนะคะ
เดี๋ยวนี้มีขายเหรอคะ
21 วันนะคะ
ต้องฟักในตู้ก่อน นี่มีเตาละ
ตู้ฝัก
เขาซื้อตัวดีกว่า
นี่แหนะแล้วเขา
ตัวแต่
กินกับมันปลาเนี่ย
ไหนนะคะ บ่กินถ้าเป็นไก่สวยงามค่ะ
ไก่สวยงามนี่ตัวแต่ได้นะคะ
ตัวนี้ค่ะแล้วแต่ค่ะตัว1,100 800 700
ตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาจำนายไปน่าจะวัน250นะคะ100ความสวยงามของมัน
ไข่แกนละร้อยละร้อย
แกนละร้อยมาฟักเองแต่ต้องใช้ตู้ฟักนะคะ21 วัน
ตาย แต่ชอบไก่แจ้เจ๊งาม
กินเนี่ยเด้อ หม้อปลาสวยงามใครจะปลาท้องไปปิ้ง ได้แหละ ไอ้นี่
ไปได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปส่ง
ออเดอร์กลับบ้านได้นะครับเดี๋ยวไปส่งให้ที่ตึก
ก็คือจะคัดโดยน้ำหนักค่ะ ก็คือถ้าเป็นเบอร์0ก็คือหนักมากกว่า10 กรัมแล้วก็จะห่างกันทีละ5 กรัม5 กรัม
เดี๋ยวซื้อเนาะ
ตีกากบาทแปลว่าอย่างไร
สี่กากบาทแตกค่ะแตกค่ะ ซึ่งไข่เป็ดเขาอ่ะเขาจะไม่ได้ล้างหน้ามันจะใส่คัสพอไม่ได้ล้างหน้ามันจะแย่คือระยะเวลาในการเก็บรักษาได้เหมือนกว่าค่ะพอเวลาเขาหุ้มนอกกว่าไข่ล้างหน้ามันจะเก็บได้สั้นลงมันจะเน่าเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขาที่ของ
ค่ะสีขาวๆสีเหมือนอย่างมางามนั่น
มันเก็บได้ไม่นานครับ
ไข่แกนหันพันดีกับเจ็ดนะคะสีขาว
เบอร์ศูนย์แผงก็ได้ครับ
เบอร์0 100เบอร์0 110ค่ะ
เบอร์สาม เบอร์สองเนี่ย สองขีด
โอเค
ไข่เข้มเนี่ยต้มทำขาย
นี่นะสาเหตุที่เลือกมากกลุ่มนี้ก็ ระบายอากาศ สาเหตุที่เลือกมากกลุ่มนี้ก็
อันนี้แม่พันธุ์ที่นี่นะใคร
แล้วเขาไม่ขายสักเจ้าเขาก็ห่วง
เฮ้ย ขายรูปได้อีกแล้ว เดี๋ยวนี้ขายได้สี่รูป
ไม่ได้ออกแต่ก็ออกวันนี้นะ
ชัด
เออ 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 ทีนี้เราเอาหายละ
เดี๋ยวนี้ดีได้สี่รถ อ๋อโหอาหารดีๆทำก็ นี่อันนี้ นี่ก็หัวอาหารดีๆทำ นี่ ช่วงโควิด
ก็หนูก็หนูได้กำเดียวเลย มาเร็วๆ
อีค่ะ
มาทายหกเจ้าค่ะหนึ่งสองสาม สักครู่นะคะ ต้นมาฟังเทศน์หน่อยนะ
ได้ไหนล่ะเบ้าอย่างเขาอย่าง ให้หมดได้
มาค่ะมาค่ะ
ใครอยู่นี่เหรอครับ